Tier List Return แล้วครับ ถือฤกษ์ดีในวันที่ถ่ายทำนะครับ 9 เดือน 9 นะครับ มา tier list จัดอันดับอีกครั้งหนึ่งในรอบ 3-4 ปีเลยทีเดียวนะ วันนี้หัวข้อ tier list ของเรานะครับ มีชื่อว่าฟีเจอร์ในตำนานที่เคยอยู่ในประวัติศาสตร์ Minecraft ครับ เราได้หยิบเอาฟีเจอร์ที่เคยปรากฏอยู่ในเกมตั้งแต่สมัยยุคคลาสสิกเลยนะครับ ยุคแรก ๆ ไล่มาจนถึงในยุคปัจจุบันนะฮะ โดย rank tier list ของเราครับแบ่งเป็น 5 เลเวลนะครับก็คือเอาฟีเจอร์ที่เคยลบเอากลับมาในเกมณปัจจุบันนี้ทีนะฮะแล้วก็ไล่มา A B C นะครับจนอันสุดท้ายนะครับคือมันก็ดีแล้วที่มันก็ลบออกไปจากเกมนะครับและเช่นเคยครับขอดอกจันตัวใหญ่ๆว่านี่คือความคิดเห็นส่วนบุคคลของพี่จีเองนะครับมาเรามาเริ่มกับผู้ท้าชิงของแรกของเราครับนั่นก็คือ Brick Pyramid นั่นเองครับให้ข้อมูลนิดนึงนะครับว่า Brick Pyramid นะครับเป็นสิ่งก่อสร้างที่เคยอยู่ในเกมยุค InDev นะฮะซึ่งตามข้อมูลแล้วนะครับ Brick Pyramid นะครับถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อที่จะทดสอบเรื่องของความสูงในการ generate structure ในเกมทั้งหมดนะฮะซึ่งก็เรียกว่าทำได้ตรงประเด็นจริงๆครับเพราะว่าความสูงของ Brick Pyramid ตามภาพนี้นะครับจะเห็นว่าสุด world limit ครับเนี่ยถ้านับจากฐานล่างขึ้นมาสู่ยอดข้างบนสุดตรงนี้นะครับคือสุด world limit เลยทีเดียวและข้างในเจ้า Brick Pyramid อันนี้นะครับไม่ต้องคาดหวังอะไรทั้งสิ้นครับเพราะว่าถ้าเราดูจากภาพนี้นะครับเราจะเห็นชัดเจนนะครับว่าข้างในนั้นมันไม่ได้มีอะไรเลยฮะห้องลับก็ไม่มีกล่อง chest ลับก็ไม่มีเป็น brick pyramid ที่ทำด้วยบล็อก brick แบบ 100% ถมแบบ full เลยแล้วก็ไล่ขึ้นมาจนถึงสุดก็คือมีแต่บล็อก brick นะฮะถามว่าเราคิดถึงไหมแล้วก็อยากให้เขากลับมาไหมผมก็ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นนะอาจจะเพราะว่าผมอาจจะไม่ทันด้วยฉะนั้นขออนุญาตเริ่มต้นด้วยความน่ารักละกันครับขอยก Brick Pyramid ไปที่ก็ดีแล้วที่มันลบออกไป ขออนุญาตให้แบบตรงไปตรงมากันละกันนะฮะต่อกันที่ starting house ครับบ้านเริ่มต้นนั่นเองนะครับเหมือนกับ Brick Pyramid ครับถ้าถามว่าอยากให้กลับมาไหมผมมองว่าไม่ได้อยากให้กลับมาขนาดนั้นเพราะว่าเราก็สร้างบ้านเองได้นะครับฉะนั้นขออนุญาตยกไปที่ rank นี้อีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะอันนี้ไม่ get เลยครับว่ามันคืออะไรเกาะอะไรวะเกาะหนังกับโซ่รวมกันเหรอถ้ายึดตามข้อมูลในวิกินะครับรู้สึกว่ามันจะเป็น texture ของเกมเก่าของ Notch นะครับในเกมที่มีชื่อว่า Legend of the Chamber ภาค 2 ซึ่งมันไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเลยนะมันเป็นแค่ texture ที่อยู่ในเกมเฉยๆโอ้พอภาพนี้ยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่ครับนี่คือเหล่าไอเทมที่เคยอยู่ในเกมเก่าของ Notch ใช่ไหมค่อนข้างมาแบบงงๆนะครับฉะนั้นผมก็จะขอให้แบบงงๆนะครับว่าผมไม่รู้จักมันจริงๆนะครับก็ดีแล้วนะครับที่มันไม่อยู่ในเกมณปัจจุบันแล้วก็ไม่ต้องเอากลับมากันแล้วนั่นแหละดีแล้วนะฮะพูดถึงที่ใส่ลูกธนูก็มาต่อเลยครับกับ Quiver อันนี้พอรู้จักอยู่เพราะว่าเคยดู fact ในฝรั่งนะที่เขาทำคลิปกันมันคือไอเทมที่เขาเตรียมเอาไว้ว่าจะทำเรื่องเกี่ยวกับธนูลูกธนูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่น่าเสียดายที่ไอเดียนี้ก็ไม่ได้ถูกพัฒนาต่อฉะนั้นจริงๆถ้านำไปพัฒนาต่อผมว่ามันก็น่าสนใจนะผมให้เขาอยู่ที่ rank B ก่อนก็แล้วกันผมว่ามันสามารถพัฒนาต่อได้และทำให้การเก็บไอเทมใน Minecraft มันดูแบบมี ความแบบเป็น category มากขึ้นนะครับ ต่อไปครับ Dirt Slab ครับ ใช่ครับ Dirt Slab ไม่เชื่อใช่ไหมครับ เอา screenshot นี้ไปดูกันแบบเต็มตาครับ นี่คือ screenshot จาก Notch ผู้สร้างเกมครับ ครั้งหนึ่งนะครับในยุค Survival Test ซึ่งก็คือยุคแรกๆนั่นแหละนะครับ Notch ของเรานั้นนะฮะพยายามที่จะทำ slab ขึ้นมาแล้วก็ทำเป็น slab ดินนะฮะและดูเหมือนว่าณตอนนั้นก็น่าจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะฮะดังนั้นนะครับถามว่าคิดถึงมันไหมก็ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้าเรามองเรื่องของการที่เขากลับมาอยู่ในเกมอีกครั้ง ผมว่ามันอาจจะพลิกหน้าประวัติศาสตร์ Minecraft อีกครั้งก็ได้นะเราอาจจะมีbiome plain ที่ดินมันจะดูมีความแบบเป็นเลเวลแบบเนียนๆขึ้นนะฮะผมก็ขอให้กลางๆก็แล้วกัน ขอให้rank B แล้วกันครับ ขอกลางๆไว้ก่อน Human Mob ครับเหล่าสี่ทหารที่เคยอยู่ในเกมก่อนหน้าที่จะมีสตีฟสตีฟแบบ skin สตีฟที่เราคุ้นเคยกัน ซึ่งผมเคยเห็นคลิปนะครับ มันเป็นตัวละครที่ไม่มีแอนิเมชันอะไรทั้งสิ้นครับ มันเป็นท่าแข็งๆอย่างเงี้ย แล้วก็เดินเดินไปแบบเนี้ยค้างๆอย่างนี้เลยนะครับ ดังนั้นผมก็ขออนุญาตให้ตรงไปตรงมา ขอให้เขาเป็นตำนานต่อไปก็แล้วกัน อันต่อไปครับเกียร์ฮะหรือเฟือง ถ้าเราเทียบอายุของเกียร์นะครับ นี่คือ redstone รุ่นปู่ครับ เป็นไอเทมเกี่ยวกับเรื่องวงจรในยุคแรกเริ่มสุดก่อนที่จะมี redstone ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งพอเรามี redstone ปุ๊บนะครับเขาก็มีการเอาเกียร์ออกจากเกมไป ซึ่งจริง ๆ ผมว่ามันเอากลับมาได้นะ ถ้าเกิดจะทำเรื่องเกี่ยวกับวงจร อุปกรณ์อะไรบางอย่างที่มันต้องใช้เฟืองอะไรเงี้ย ผมว่า Minecraft มันจะดูน่าเล่นมากหลายเท่าเลย เรามีแบบเรื่องเกี่ยวกับเครื่องยนต์อะไรอย่างนี้นะครับ ผมให้เขา rank A เลยครับ เพราะว่านี่คือไอเทมที่จริง ๆ มันทำต่อได้ มันไม่ควรลบออกจากเกมไปนะฮะ อะไรคือ water spawner กับ lava spawner วะ ถ้าบอกว่านี่คือน้ำกับลาวาที่มันไม่ได้มีฟังก์ชันเรื่องของการไหลไปท่วมอย่างอื่นเนี่ยผมเข้าใจได้นะ เพราะผมเคยเห็นอยู่ แต่อันนี้มันมาด้วยชื่อ spawner วันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเลยว่ามันคืออันเดียวกันไหม แต่ถ้าส่วนตัวแล้วอยากให้เขากลับมาผมก็อยากอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้อยากมาก เอาไว้ว่าให้เขา C แล้วกันคือ ก็ถ้าเอากลับมาได้ก็โอเค Monolith ครับ อันนี้หิ่งแล้วใหญ่ผมไม่ทันว่ามันคืออะไรวะเนี่ย ถ้าตามข้อมูลในวิกินะครับ เขาบอกว่านี่คือบั๊กที่ปรากฏอยู่ในเกม InDev กับยุค Alpha ใช่ไหมโอ้ พอดูภาพเต็มงี้ชัดเจนเลย มันคือ World Generation ที่มีปัญหานะ เหมือนกับว่าบางจุดเนี่ยมันดัน generate สุด world limit อะไรงี้ใช่ไหม มันก็ถูกต้องแล้วนะ ที่มันควรจะถูกรีมออกจากเกมไป เพราะนี่คือบั๊กนะฮะ Lock Chest ครับ ถ้าเราเด็ก gen รุ่นใหม่อาจจะคิดว่ามันก็แค่กล่อง chest ที่ถูกล็อกใช่ไหมครับ แต่นี่ไม่ใช่ครับ นี่คือ April Fool Day ยุคแรกครับ เป็นมุก April Fool Day ยุคแรก ๆ เลยนะครับ ที่Mojang เขาแกล้งผู้เล่นกันนะครับว่า เฮ้ย Minecraft มีกล่องล็อกได้นะ แต่พอเปิดเข้าไปแล้วสุดท้ายมันคือมุกนะฮะ ฉะนั้นผมก็ขออนุญาตไปตามกับอิชระเมื่อกี้เลยนะ และนี่คือ Cyan Flower ครับ หรือจะเรียกเขาว่า rose สีฟ้าก็ได้นะครับ เพราะว่า texture ของเขานั้นก็คือดอก rose นั่นแหละนะฮะ และที่สำคัญนะครับ มีเฉพาะใน Minecraft PE Pocket Edition เท่านั้น ใน Minecraft PC Java จะมี Dandelion ดอกไม้สีเหลืองนะฮะ แล้วก็ Rose ที่เป็นอันล่างอันนี้นี่นะฮะ แต่ในขณะที่ PE Pocket Edition นะครับ Rose กลายเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยคิดถึงดอกนี้มาก ไม่ได้เห็น texture นี้มาโอ้หลายปีเหมือนกันนะ ดังนั้นครับ ขอมันไปอยู่ที่ rank A เลยครับ แม้ว่ามันจะไม่ได้มีความพิเศษอะไรแต่เราเคยเป็นสาย Minecraft PE มาก่อนนะเนาะฉะนั้นมันก็จะคุ้นชินนะเนาะแล้วก็คิดถึงมากๆสำหรับดอกไม้ชนิดนี้นะครับสำหรับกลับมาที่ glass pillar ครับหรือเสากระจกฮะถ้าเป็นสายที่เล่นเฉยๆ หรือว่ายุคใหม่เนี่ยคงจะงงเลยว่ามันคืออะไร ถ้ายึดตามข้อมูลนี้นะครับ นี่คือเสากระจกที่เอาไว้ปักหมุดว่าเหมืองข้างล่างนี้นะฮะมันคือ stronghold ครับซึ่งเอาเข้าจริงผมพูดตรงๆนะ มัน low cost มากๆเลย ปักหมุดด้วยการเอากระจกมาวางเป็นเสาแค่นั้นเองนะครับ ฉะนั้นก็ดีแล้วที่มันออกจากเกมไป มันดูแบบ for what อันต่อมานี่คือสตีฟที่มี name tag ว่า monster ฮะ โอ้ พอมาดูในวิกิแล้วชัดเลยครับว่ามันเป็น monster จริงๆครับ นี่คือสตีฟที่อยู่ในหมวด Hostile Mob ครับ กล่าวง่ายๆก็คือมันเป็นสตีฟที่มาตีเราอุ้ยแต่พอมาดูภาพแล้วมันน่ากลัวเหมือนกันเด้ มันเป็นผู้เล่นอะแล้วมันจ้องหน้าเราแล้วก็มาตบเราอย่างเงี้ยอุ้ยอันนี้น่าสนใจครับ ครั้งหนึ่งในยุคสมัย beta 1.6.6 นะครับ ในหน้า Minecraft อัปเดต Change Log นะฮะ มีการใส่ข้อความว่า remove Herobrine ซึ่งความจริงแล้วนะครับ มันคือการลบโค้ดของ Monster เฉยๆนะครับ แต่ว่า Notch เนี่ยคือแกล้งอำว่า เอ้ย ฉัน remove Herobrine นะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ มันแค่โค้ดลบโค้ด monster เฉยๆนะฮะแอบร้ายเหมือนกันนะ Notch นะ ถ้าสมมติเราเล่น single player แล้ววันหนึ่งเราเห็นสตีฟแล้วเดินมาตีเราผมว่าหลอนนะ <laughs> หลอนนะ เราขอยก monster ตัวนี้หรือว่าสตีฟตัวร้ายของเราไปนู่นเลยครับ ดีแล้วที่เขาเอาออกจากเกมไป ส่วนไอ้หมอนี่ครับ Pigman Pigman นะ ไม่ใช่ซอมบี้ Pigman เจ้าหมอนี่นะครับ มันเคยเป็น placeholder แล้วก็ plan ว่าจะมาอยู่ในหมู่บ้าน NPC ของเรา ซึ่งเอาจริงนะ คิดได้ไง ไปเลยฮะ ไม่ต้องเอากลับมาครับ เราจะมีหมูที่เป็นสี่ขาและหมูสองขา ผมว่ามันจะเกินไปนะฮะ และนี่คือดินแดนที่เต็มไปด้วยคำถามและปริศนามากมายครับ นี่คือดินแดนสุดขอบโลก Far Land ครับ ช่วยตัดคำว่าคำถามและปริศนามากมายออกไปนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันคือสุดความสามารถ limit ของ World Generation และมันเลยเกิด Error ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ไม่ได้มีความน่ากลัวหรือหลอนอะไรแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะฮะ ซึ่งโดยส่วนตัวนะครับ ด้วยความที่ผมเป็นผู้เล่นเก่าอีกแล้วนะครับ ผมชอบ Far Land มากกว่า World Border ครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ขอยก Far Land นะครับ มาที่ rank A เลยครับ ผมว่าการมี Far Land มันดูเท่กว่ากับการที่เราจะมีแค่ World Border เฉยๆนะฮะ Nether Reactor Core ครับ ไปคู่กับ Nether Reactor และ Nether Spear เลยครับ คนที่เล่นใน Minecraft PC Java อาจจะไม่รู้จักนะครับ แต่ถ้าใครที่เล่นใน PE Pocket Edition นะครับ นี่คือวิธีเดียวที่เราจะไป Nether ได้ครับ โดยเราต้องสร้าง pattern เนี่ย Nether Reactor แบบนี้ แล้วพอเราเปิด Active มันปุ๊บ มันก็จะ summon Nether Spear ขึ้นมา เอาง่ายๆนี่คือ 3 สหาย 4 สหายนี่ด้วยเนี่ย Glowing Obsidian นี่ด้วย เป็นบล็อกที่ปรากฏขึ้นมาอยู่ในหมวดของการไป Nether ใน Minecraft PE ทั้งหมดเลย ดังนั้นในฐานะที่พี่จีเป็นผู้เล่นที่เก่าอีกแล้วนะฮะ ผมขอให้ ทั้ง 4 สหายนี้นะครับ Nether Reactor Core Nether Reactor Nether Spear และ Glowing Obsidian ยกไปอยู่ที่ Rank A A A และ B ครับ ขอติด Glowing Obsidian ไว้ตรงกลางนิดนึง ก่อนหน้าที่เราจะมีแร่ Emerald นะครับ เรามี Ruby มาก่อนครับ จริงๆ เนี่ยเรามีทั้ง Ruby และ Emerald อยู่ด้วยกันได้นะ จะได้มีหลายๆ สกุลเงินไง เวลาเราแลกของ NPC เงี้ย เราจะได้มีความหลากหลายในการแลกของมี category ในการแลกสกุลเงินเพิ่มขึ้นด้วย ผมมีความ hype กับแร่ Ruby ผมก็อยากให้เขาเนี่ยกลับมาเหมือนกัน ขอไว้ rank A เลยแล้วกันนะฮะ เพราะผมรู้สึกว่าไอ้ Ruby เนี่ยมันก็ไม่ได้ทับลายกับ Emerald ขนาดนั้นนะ มันสามารถเพิ่มอีก way หนึ่งในการแลกของ NPC ได้เลยนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ มากันที่ Red Dragon นะครับ มังกรแดง อันนี้เนี่ยมันเป็นไอเดียของ Notch ที่เขาจะทำมังกรตัวที่ 2 ขึ้นมา แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ พอ Notch ออกจากบริษัทโมแจงไปนะครับ ไอเดียนี้มันก็ไม่ได้ถูกพัฒนาต่อ แต่ผมมองว่ามันสามารถเอาไปต่อยอดได้นะ เราจะได้มีบอสตัวที่2ไง หรือเอาไปเลี้ยง เป็นสัตว์เลี้ยงเงี้ย ผมว่าเท่เหมือนกันนะ ผมขอยกมังกรแดงให้เราไปที่ rank A ครับ ผมว่ามันเอาไปต่อยอดและพัฒนาต่อได้นะ แล้วก็มาถึงดอกไม้ในตำนานครับ ผมว่าทุกคนจำกันได้ดีครับ นี่คือ rose กุหลาบแดงครับ ก่อนจะให้คะแนนอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมอยากจะถามถึงโมแจงครับทำไมครับโมแจงทำไมคุณถึงลบเขาออกจากเกมทำไมคุณถึงทำกับโรสแบบนี้ คุณรู้ไหมว่าเจ้าโรสเนี่ยมันอยู่คู่กับแดนเดเลออนมาตั้งแต่ยุค Classic in Dev แล้วอยู่คู่กันมาอย่างยาวนานจนถึง 1.6 อ่ะ แล้วพออัปเดต 1.7 ปุ๊บ คุณเก็บแดนเดลอนเอาไว้ แต่คุณกลับเด็ดโรสทิ้ง แล้วก็เอาป๊อปปี้มาปลูกแทนทำไมโมแจงทำกับเขาแบบนี้ทำไมเรามีทั้งโรสแล้วป๊อปปี้อยู่ด้วยกันอ่ะทำไมโมแจง ทำไม ทำไม <sighs> ซา เมื่อกี้เป็นการระบายอารมณ์นะครับ เอาเป็นว่าเราแค่อยากจะทวงความยุติธรรมให้กับน้องโรสนะครับ ฉะนั้นครับเราจะทวงความยุติธรรมให้เขาครับ เราจะให้เขาอยู่ที่ rank S ครับ ควรนำเขากลับมาครับโมแจง ถ้าคุณดูคลิปนี้ คุณควรเอาโรสกลับมาอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอา Cyan Flower ไปด้วยอ่ะ คุณควรที่จะเอาดอกไม้ทั้งสองชนิดนี้กลับมาในเกมครับ เขาคือตำนาน เขาคือ legend คุณไม่ควรลบเขาออกจากประวัติศาสตร์ไปครับ นี่คือดอกไม้ที่เคยทำให้บ้านใครหลายๆคนในสมัยก่อนสวยครับ ฉะนั้นครับทวงความยุติธรรมให้กับโรสครับ เอา rank S ไป นี่ผมอินมากเลยเนี่ย ผมทวงความยุติธรรมให้กับโรสแบบสุดๆเลยอะอ่ะกลับมากลับมากลับมาเมื่อกี้มันเป็นการแสดงความปลดปล่อยอารมณ์นะครับ เรากลับมากันที่ tier list ของเรากันต่อ นี่คืออานม้าครับ Horse Saddle จริงๆ เขาเคยปรากฏอยู่ใน snapshot หนึ่งของ 1.6 นะ เหมือนเขาจะทำอานม้าขึ้นมา แต่ว่าสุดท้ายก็กลับไปใช้ saddle ต่อนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดจะใช้ saddle เหมือนกันหมด ไออานม้าก็ไม่จำเป็น นอกจากว่าคุณจะทำแยกเป็นหลายๆ category นะครับ ผมไม่ได้ อินกับเขามาก ผมก็ให้เขา C แล้วกัน ไม่ถึงขั้นแบบไม่ต้องเอากลับมา แต่ก็ถ้าเอากลับมาได้ก็โอเค มันก็ไม่ว่ากันนะฮะ Super Secret Setting ครับ อันนี้เนี่ยไม่ get เหมือนกัน คือไม่ get ตรงที่ว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่ดีเหมือนกัน มันเปลี่ยนหน้า vision ของ first person ของเราอ่ะเป็นแบบอื่นไปเลย เป็นขาวดำบ้าง เป็นหน้า creeper บ้าง เป็นแมงมุม เป็น Enderman บ้าง แต่สุดท้ายแล้ว Super Secret ก็ถูกถอนออกจากเกมไป ดังนั้นผมขอยก Super Secret มาไว้ที่ rank มันอยู่กลางๆ A กับ B เนาะให้ A แล้วกันอะนะครับ A ลบ B บวกอะไรประมาณนี้นะครับ NPC Villager ครับ แต่ว่าเป็นชุดแบบสายอาชีพสมัยเก่านะฮะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ nostalgia กันพอสมควร เพราะว่านี่ก็คือ NPC ที่เราคุ้นเคยกันมาอย่างยาวนาน ผมให้เขากลางๆแล้วกัน คือถ้าเขากลับมาได้มันก็ดีนะฮะ แต่ก็ไม่ถึงขั้น A ให้ B ก็แล้วกันนะครับ แมวสีเทาสายพันธุ์แท็บบี้ครับ จริงๆ skin แมวตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในเกมมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้มีการทำให้เป็น skin ในเกมจริงๆนะฮะ ก็เป็นอะไรที่น่าเศร้าเหมือนกันนะครับ ที่น้องไม่ได้ไปต่อ แต่ถามว่าอยากให้เขากลับมาไหมก็อยากนะ ให้เขาอยู่ที่ A หรือ B ดีมันพอๆกับ Super Secret ให้ A แล้วกันนะ มันพอๆกับ Super Secret เลยก็คือประมาณ A ลบ B บวกอะไรอย่างนี้นะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ข้ามมันเป็นน้อง Axolotl สีเขียวนะครับ น้องตัวนี้เนี่ยจริงๆ เขาเคยปรากฏขึ้นมาใน Minecraft Live เนอะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ไปต่อเหมือนกัน ก็แบบน่าเศร้านะที่น้องสีเขียวตัวนี้ไม่ได้ไปต่อ ดังนั้นผมก็ให้เหมือนแมวครับ ก็คืออยู่ที่ A A ลบ B บวกอะไรประมาณนี้นะครับ และสุดท้ายท้ายสุดครับ Crystalline Honey และ Wax Block จะบอกว่าเป็น 2 ไอเทมที่ผม no idea ที่สุดเลยตั้งแต่ผมเห็น tier list นี้มาเนี่ย อันอื่นๆนี่พอหาข้อมูลได้นะ แต่ไอ้สองตัวเนี้ย what is this และความพีคคือผมหาในเนี่ย Minecraft Wiki เนี่ย ผมยังไม่เจอไอ้2ไอเทมเมื่อกี้เลยนะ เนี่ยไล่มาจนสุดแล้วเนี่ย ก็ยังไม่มีการพูดถึงไอ้บล็อกแว็กอะไรเล่นเลยนะฮะ search ตรงๆได้ปะว่า wax block มีไหมมีแค่บอกว่ามันเคยอยู่ใน 19W34A เป็น texture ที่เคยอยู่ในเกมแล้วก็ลบออกไป เอาพอ search ในข้างนอก Google ปุ๊บ มันมีในแฟนดอมซะงั้น คือที่ผมพยายามเลี่ยงไม่เข้าในแฟนดอมเพราะว่ามันไม่ใช่ Minecraft Wiki Official นะฮะ แต่อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะ ขนาดในแฟนดอมนี่ก็ไม่มีข้อมูลเลยเกี่ยวกับ Wax Block นะครับ บอกแค่ว่ามันเคยมี plan จะเข้ามาใน1.15 อัปเดตนะฮะ ในเมื่อเราไม่มีข้อมูลอะไรเลยครับ ฉะนั้นผมไม่สามารถบอกได้จริงๆว่ามันคืออะไร ผมขอยกทั้งสองอันเลยครับ ทั้ง Crystalline Honey กับ Wax Block ไปไออันล่างสุดเลย เพราะมันไม่มีข้อมูลที่ทำให้เราสามารถชั่งน้ำหนักได้ว่ามันควรที่จะแบบอยู่ใน rank ไหนนะครับ ฉะนั้นอยู่ในนี้แหละก็ดีที่สุดนะฮะเอาละครับนี่คือโฉมหน้า tier list ของเราในวันนี้นะครับ นี่คือ tier list ฟีเจอร์ในตำนานที่เคยอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ Minecraft นะครับ นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่จีนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็ลองมาแชร์กันได้นะครับ ในกล่องคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ แต่ว่าขอความกรุณานิดนึงนะฮะใช้คำพูดภาษาวาจาที่สุภาพนิดนึงนะครับ ไม่โจมตีหรือ toxic bully ใส่กันนะครับ ทั้งหมดนี้คือ tier list ของเราในวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
When summer is over, we fall in love, misled by the rolling thunder.